สวัสดีครับ เอิบเอิบเอิบ มื้อนี้เข้าครัวอีกแล้ว เข้าครัวอีกแล้ว ของแซ่บเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ของบ้านๆ ของแซ่บๆ ของหาง่ายๆ ต้มปลา ต้มปลา
สวัสดีครับ FC สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเอิบเอิบสู่พะเยาสุขเสริญ
นี่ ไปกินข้าวนะครับ
ไปกินต้น
นี่ครับ หัวข่าหลายเป็นต้มใส่ข่าอ่อนนี่หมด วันนั้นต้มส้มปลา เขือถือศีล เขือเทศ เอิบ แน่
พักก่อน ข้อสอบหน่อยครับ
ต้มปลา ต้มปลา
นี่คืออะไร
น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วพี่น้อง บัดนี้
แกะกระดาษให้เฮง อะไร นี่เหรอ น้ำเหรอ นี่เหรอ มาเดี๋ยวครับ อ่ะ น้องขวดยาแล้ว
กินข้าวให้หมดสิลูก กินให้หมด กระดิ้งกระดึงออกมาเลย
หอมหอม บาดนี้พี่น้อง หอมแล้ว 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 หอมอีก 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 อีกสักครู่ครับ ก็สิเว้ากับพี่น้อง FC ก่อนในช่วงระยะนี้ ทั้งสองช่องนะครับ ช่องของน้องฝน ช่องสายัณห์ วันรุ่ง ที่พี่น้องเบิ่งอยู่นี่นะครับ ตอบคอมเมนต์ช้า พี่น้องอย่าฟ้าวว่ากันเด้อ จั่งใดก็ตอบคือเก่านะครับ ว่าส่งยากๆ เนี่ยตอนนี้นะครับ ผมก็ไปเฮ็ดงานเป็นพิธีกรทางช่องทีวี ส่วนเมียก็เฮ็ดคลิปอยู่บ้านกับลูก ให้พี่น้องได้เบิ่ง อย่าลืมเข้าไปกดติดตามไว้เด้อนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นแหน่บุ จักลงหยังแหน่ ผมก็ยาก เพราะผมเฮาก็กลับมาฮอดบ้าน ได้ปลามาต้มกินซะก่อน กินข้าวแล้วจั่งสิเว้ากัน จั่งสิตอบคอมเมนต์ ตอบทุกคอมเมนต์ครับ ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆ ตอบช้าบ่แม่นว่าสิบ่ตอบนะครับ ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังฮักยังแพงสายัณห์ วันรุ่งนะครับ อย่าสะลืม เบิ่งผีบ้าผีบอ เบิ่งต่างๆ นานา มื้อนี้มีแนวนี้ มื้ออื่นจักสิเป็นแนวใด บางทีคลิปใดเฮ็ดให้พี่น้องตกอกตกใจ เฮ็ดให้พี่น้องเสียความรู้สึก ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆ นะครับ กะเจตนาอยากให้พี่น้องได้คลายเครียดนะครับ ได้ม่วนได้ซื่น บักห่านี่คือเฮ็ดคือผีบ้าผีบอไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ คืออยากเฮ็ดหยังกะเฮ็ด อันนั้นคือเจตนาของเฮา อยากให้พี่น้องได้คลายเครียดกัน
คลายเครียดตด
นะครับ เอา ฟดแล้ว หอมออกมาแล้ว เอา ขั้นตอนนี้บัดนี้
อ๋อ หลักฐานพ่อสูตร
ผักกะแยง บึบ
บึบตึ๊ด
ใส่หมดเลย
ใส่ตึ๊ดเลย ใส่ตึ๊ดเลย
ตะกี้มันก็นอนอยู่ในน้ำพุ้นเนาะ ปลาก็ได้
อันนี้นอนในน้ำที่ก็คือมันอยู่นั่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ย ฉี่ ไม่ต้องมาขี้ตก
ถิ่มผักกะแยงใส่ก็หอมทวนทวนตำดัง สดตะบัดนี้ ซีมตะบัดนี้ บ่ผิดพลาด บ่ผิดพลาดครับ แซ่บหลาย แซ่บหลาย มาเด้อ มากินนำกัน ได้กินแล้ว
สวัสดีค่ะ
ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว
ของกินสุกมาแล้วเจ้า ของโปรด ปลาจ้อน ปลาช่อน มันส้ม อันนี้มันก็ส้มแล้วปะจ๊ะกะ อันนี้ส้มก็
บ้าติ ผักกะแยงใส่สีส้ม
กะ อ้าว ลืมคนนะ อือหือ อือหือ
ผักขามผมบ่ได้ใส่หลายเด้อ ใส่
กำนึง
ประมาณครึ่งโล
เออ มันน่าจะสักโลนึงเตอะ ปลาช่อนมันน่ากิน ยัง ทอดกรอบ เหมาะ อือหือ กินปั๊บเนี่ย รับรองหุ่นดีแน่นอน <laughs> รสเปรี้ยวขนาดนี้ เปรี้ยว รสชาติจี๊ด ถ้าค่อยหลับนี่กินนะ บ่ได้ค่อยหลับละ หายเลย
โอ้ย
แต่ว่าฝนบ่เคยกินต้มใส่ผักขะแยงสักเตื้อ ครั้งแรกเลยเจ้า
ครั้งแรกกับของแซ่บ
ปลากับปลาตายทั้ง
ปลาบ่ตายเตะน้ำฮ้อนใส่เจ้าซั่นเนาะ
<laughs> ไผกดติดตามช่องพุ่นพ่องเนาะ หันผ่อนักแล้ว ขอบคุณนะ ขอบคุณนะเจ้าที่ติดตามสองช่องนะเจ้า
อยู่ไสเพิ่นก็ติดตามคือเก่า
ฝนไปตังใดไปตวยกั๋นนะเจ้า ไปป่า ไปป่าบ่ไปตวยกะ ฮ้อน
เพิ่นได้ตนอีหลาว่าซั่น เอ้า แซ่บคักนี่นะ
ลากใส่ปันกระสือใช่ไหม Thank you.
สดฮ้อนๆ นี่มีแฮงแท้เด้
เอาไป เดี๋ยวอยาก
อ้าว หม่องแซ่บมันบ่เอา
นี่ไง แค่มีแล้ว มัน กินแต่ต้อง
เอาข่าอ่อน ข่าแก่ กระเทียม หอมแดง พริก ใบมะกรูด ตะไคร้ ลงไปคั่วซะก่อน คั่วให้หอม ต้มน้ำเดือดๆ แล้วถิ่มลงใส่ซะก่อนบัด แซ่บคัก บ่มีคาว
ฝนคาวอยู่เจ้า คาวเดียวกั๋นน่าจะหมดเจ้า โอ้โห น้ำทะเล เค็มปานควายกิน เค็มปานควายกินเกลือเนาะ หามาเป็นควายก็ กินข้าวตวยกั๋นเน้อ งอมหา แป๊บนึงให้เฒ่านี่ไปอาบน้ำก่อน ถ่ายทอดสดก่อน อย่าหัน FC เป็นจะไดพ่อง เลิกการแล้ว กี่ทุ่มละ 2 ทุ่มแล้ว เป็นเนี่ยนาฬิกาแตก เอาค้อนเลย ตุ้มตู้มา ถึกตามมาเลย อางเฮงบอกแม่ทำอะไรหนวกหูจัง <laughs> จบ FC เป็นเหมือนน้องฝนบ่เจ้า ก้างปลาเนี่ยกินเข้าไปมันยังคายออกได้เจ้า แต่ก้างคน <laughs> คายออกบ่ได้
ให้กินหัวมันดอก เคยกินแต่บ่ก้างคน
เคย หันปีกินกวน <laughs> บวนกึกกึก เอาเกลือผสมด้วย เฮ้ย คือจะเห็นภาพเลย
เดี๋ยวร่อนออกมานี่
แกร่อนไข่ต้องเลือดออกมาด้วย
อีกตัวหนึ่งเด้อ
เกี่ยวแม่ของมาด้วย หมดเลยในโลกนี้ ความดีสร้างไว้หายหมดวันเดียว เก็บปอบหลุด
เสียงฟ้าฮ้องบึ้ม
บ่ได้สาบานด้วยไผบ่กลัวนะเจ้า ตัวสาบานด้วยสะปะสะเปะ ตัวก็ต้องกลัวนะ
กลัวแล้วข้อย
สาบานมันหนักแก
บ่แล้ว
จำบ่ได้
บ่เกี่ยวกับสาบานนี่กลัว
กลัวหยัง
กลัวไฟดับ
สาบาน ไฟดับก็ดีเนาะ บรรยากาศดี มันต้องผ่อลมธรรมชาติ ดาวเด่นจะบ่หันบ่เนาะ ต้องละบรรยากาศธรรมชาติพ่องเนาะ อายุให้หนักเข้าหนักเข้าต้องผ่อธรรมชาติพ่อง ปลามันยังมีก้าง ปลายังมีเกล็ดเนาะ คนก็ต้องมีใจได้นะ กินได้นะ อ้าว ล้ำ พริกตัวบ่ได้ใส่กะ
ใส่
บ่หันนะ
บ่ได้ตำเนาะ
ใส่จะได้
ใส่ตู้เย็น
โอ้เนาะ ปูหาป้าเจ้ากะ ปกติเป็นคนที่บ่กินปลาช่อนสักเทื่อ เพราะว่า
ว่าลูกมันมักกินนะ ให้เฮาจ้ำให้ เลยบ่ตำพริกใส่ ย้านลูกกินนำ
ปลาช่อนน่ะ เฮาก็มากินแต่ปี้สายัณห์น่ะ แต่ก่อนบ่กินปลาช่อนเจ้า เฮากลัวมันเหมือนงูอะ
ชาวบ้าน
แต่ งูเห่าเนี่ย พอเฮายังฮู้ว่ามันเป็นพิษ เฮายังหลบนะ แต่งูคนนี่ มันบ่ฮู้ว่ามันจะเป็นพิษตอนไหน หลบบ่จ่างนะ
มันพิษก็ตอนมันตอดแล้วน่ะ พ่นพิษ
ใครอยู่
งูคน
ใครก็งูบางตัวมันพ่นก่อน
มีสิ
มีกะ โอ้ยเนาะ มันมัวๆ สมาเตอะ แค่อู้งูมีพิษบ่ได้ กล้องหลาย งูเฒ่าสิ เอ้ย งูเหี้ยว มันกดอยู่ ครั้งเป็นครั้ง ให้ก็เขียวหนู มัน โอ้ย คิดไปย่างหนูอะ สุมาเตอะ
น้ำอยู่ใส่บ่ ไฟ
โอ้ย
ไฟเจ้าสาดไว้
หน้าเดียวกับผัวเลย ตอนนี้ ตอนแรกนะ ย่างหนูเสร็จนะ บ่ได้สังเกตนะเจ้า เพราะมันลำ กินติ๊กๆ กินไปกินไป มันตึก ตึกหัวแล้วเนาะ มาพอหยังฟันมันบนล่าง <laughs> มันฟันผัวมาใจ โอ้ย หัวก็หันนี่เจ้า กินตึกหัวละหัน เดี๋ยวมาพอฟันหนูกับฟันผัวมันจะเดียวกัน น่ารักอยู่ ฝาห่อ บ่ต้องสาบานนะ ช่วงนี้บ่กล้าสาบานนะ หน้าฝน
อ้าว มั่วอีกแล้ว
พอแล้ว มันจะฮ้อน มันจะตัดแล้ว โอ้ย มัวละ สุมาเต๊อะ เอาไว้เต้าอี้ก่อนนะ หวัดดีเจ้า